ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านโคกโตนด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีพื้นที่เขตบริการ 3 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ 3 บางโงนากอ หมู่ที่ 7 บางโงตา และหมู่ที่ 8 บางโงแนแต ปัจจุบันบริหารงานโดย นายบาระเฮงมูละ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกโตนด โรงเรียนบ้านโคกโตนด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน จัดการเรียนการสอนเป็น 2 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 281 คน ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโคกโตนดได้ดำเนินงานโรงเรียนสีขาว ได้จัดประกาศผลงานดีเด่น ภาคเรียนละ 3 ครั้ง และมอบรางวัลเกียรติบัตรหน้าเสาธง ได้ดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ในกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กีฬาสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ได้ฝึกศักยภาพเพื่อพัฒนาชีวิต กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ดนตรี กิจกรรมคุณธรรม การอบรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโคกโตนด มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโคกโตนด นอกจากนี้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโคกโตนด มีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องยาเสพติดและอบายมุข มีชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด เพื่อให้ความรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมอบรมต่างๆ ในการเฝ้าระวังปัญหาของยาเสพติด มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโคกโตนด มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ MOU ในการบูรณาการความรู้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจำนวน 5 เครือข่ายดังนี้ 1. หน่วยงานสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้าน Khoktanode 2. สถานีตำรวจภูธรหนองจิก จังหวัดปัตตานี 3. ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบางโงนากอ 4. หน่วยทหารเฉพาะกิจกองร้อย 4316 และ 5. องค์การบริหารส่วนตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้าน Khoktanode มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือ การส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่าง เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตทางปัญญา และทักษะทางสังคม โดยใช้ BKTN Model B Behavior คือพฤติกรรม การกระทำ หรือการแสดงออกซึ่งค่านิยมอันพึงประสงค์ K Knowledge คือความรู้สารสนเทศที่นำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วยข้อเท็จจริง ความคิดเห็น หลักการ รูปแบบกรอบความคิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้โทษ T Take Action คือดำเนินการเริ่มปฏิบัติจากนโยบายกลยุทธ์ของสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ ดังนี้ เช่น กิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมคุณธรรม กิจกรรมละหมาดดูฮาอ่านยาซีน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกวันสำคัญ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมชุมนุม กิจกรรม Active Learning และกิจกรรมที่ส่งเสริมความหลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการและศักยภาพของนักเรียน N Network คือการสร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โรงเรียนมีการสร้างภาคีเครือข่ายกับหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อให้สถานศึกษา ชุมนุม มีความมั่นใจในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดและอบายมุขซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมความสำเร็จ ผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ โรงเรียนบ้าน Khoktanode
ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้าน Khoktanode มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยได้มีการจัดทำแบบการเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคล สามารถแสดงข้อมูลได้บนระบบออนไลน์ และมีการคัดกรองจำแนกนักเรียน มีการรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบการรายงานผล CATAS